เพลงดอกจำปาจบก็จะมีสามชุด ก็จะมี 10 ชุดนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณชวรัตน์ สวยไหมคะลูก สวยไหมคะ สวยนะคะ เห็นไหม กว่าจะผลิตได้ ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะคะ ปีหนึ่งมีหนเดียวนะคะ ก็จะได้มีสิ่งดีๆ กิจกรรมดีๆ อย่างนี้ ปรบมือไปด้วยค่ะ มาสิม่วนไปนะ เออ กลับมาหา ปรบมือไปด้วยค่ะนักเรียน นี่ก็เสื้อคือหลายปรบมือนะ จะม่วน เป็นเยี่ยมไหมเนี่ย เป็นเยี่ยมไหมเนี่ย จะสวยงาม เออ ไม่อยากสุดเฮีย นางแบบเราน่ารักมาก ทุกหมายเลขนะคะ ท่านคณะกรรมการคิดหนักเลยนะคะ ท่านจะขอรอบแรก 10 ชุดก่อน แล้วก็รอบสุดท้ายสามชุดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ยังเหลือเพลงสุดท้าย อย่าเพิ่งเปิดนะคะ เหลือเพลงสุดท้ายนะคะ อย่าเพิ่ง